หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดย FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน PC และมือถือ มาพร้อมเทศกาลมอบความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089-944-6836 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารคันเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ถ้าไหนต้องการสั่งเสื้อ Man United is in my DNA ปีศาจแดงคือสายเลือดของพวกเรา ผมเปิดรอบสุดท้ายให้พรีออเดอร์กดลิงก์ด้านล่างหรือทาง Inbox Page เพื่อพูดคุยกับแอดมินได้เลยครับ รอของประมาณ 1-2 สัปดาห์ เริ่มกันที่ยืนยันแรชชี่ผ่าตัดเพื่อให้อาการบาดเจ็บหายสนิท เว็บไซต์สโมสรแถลงการอย่างเป็นทางการว่ามาคัส แรชฟอร์ด จะเข้ารับการผ่าตัดในทันที หลังทุกฝ่ายหารือกันแล้วทั้งผู้จัดการทีมตัวนักเตะและทีมโค้ชรวมถึงผู้เชี่ยวชาญ มองว่าการผ่าตัดเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาระยะยาว หลังจากผ่าตัดเสร็จสิ้นแรชชี่จะมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพื่อกลับมาลงสนามได้โดยเร็วที่สุด ด้านเดลิเมลเผยถึงผลต่อเนื่องจากการผ่าตัดครั้งนี้ว่า จะส่งผลต่อแดเนียลเจมมีโอกาสไม่เยอะที่สโมสรจะปล่อยตัวออกไป แม้ลีดจะให้ความสนใจอยู่ก็ตาม ซึ่งปีกชาวเวลดูเหมือนจะอยากอยู่ต่อ และสู้เพื่อตำแหน่งภายในทีม โดยในช่วงปรีซีซั่นฟอร์มของเจ้าตัวยังไม่ดีนัก ผีเปิดตัวชุดเยือนใหม่ ไปแสดงปล่อยภาพชุดเยือนออกมาในคอนเซปต์ย้อนยุครุ่งเรืองปี 1990 ถึง 1992 ที่ทีมใช้ Adidas เป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งด้วยเช่นกันในตอนนั้น ชุดเยือนยังคงออกแบบโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าเดิมและทีมวิวเวอร์สปอนเซอร์คาดหน้าอกใหม่ คล้ายคลึงกับชุดเมื่อ 30 ปีที่แล้ว โดยใช้สีขาวสลับลายฟ้า ในคอนเซปต์อ้างอิงจากกวีของดร.จอห์น คูเปอร์คลาร์กที่นำเสนอในแนวคิดพลังแห่งวัยหนุ่ม นักเตะปีศาจแดงเป็นนายแบบกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดส ปอล ป็อกบา เมสัน กรีนวูด รวมถึงปีกคนใหม่อย่างจดอน ซานโช แฟนผีมองว่าสวยถูกใจหรือไม่ร่วมแสดงความเห็นกันได้ วารานกล่าวอำลามาดริดบินจอยผี ราฟาเอล วารานเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกของมาดริดอำลาเพื่อนๆ ทีมโค้ชและประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรส หลังอยู่รับใช้ทีมราชาชุดขาวมานาน 10 ปี วารานเผยความรู้สึกว่า เป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษกับ 10 ปีที่เรอัลมาดริดสโมสรจะยังคงอยู่ในหัวใจของผมเสมอ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องบอกลาพวกเขา ตั้งแต่ที่ผมมาที่นี่เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2011 เราทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย และประสบความสำเร็จในแบบที่เราคาดไม่ถึง ผมต้องขอบคุณทีมโค้ชทุกคน และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานในสโมสร กับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำให้กับผม นอกจากนี้ผมต้องขอบคุณแฟนๆมาดริดที่ให้ความรักความอบอุ่น และผลักดันทำให้ผมดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมา และสู้เพื่อความสำเร็จ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่ร่วมห้องแต่งตัวกับสุดยอดนักเตะของโลกชัยชนะนับครั้งไม่ถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งที่ 10 ของสโมสร ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาเหล่านั้น ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณชาวสเปนทุกท่าน และชาวเมืองมาดริด ลูกของผมทั้งสองคนเกิดที่เมืองนี้ ประเทศสเปนจะยังคงเป็นสถานที่ที่แสนพิเศษในหัวใจของผมต่อไป วันนี้การผจญภัยครั้งใหม่ของผมเริ่มต้นขึ้นแล้ว วารานต้องกักตัวตามมาตรการ 5 วันก่อนตรวจร่างกายและทำ presentation และเปิดตัวอย่างเป็นทางการทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นในปลายสัปดาห์หน้า อันเดรียสได้รับความสนใจจากเฟเนบาเช่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจจะต้องปล่อยผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ออกไปบ้าง เนื่องจากขุมกำลังที่ปล่อยออกไปมีแต่นักเตะดาวรุ่ง เยาวชน จากทีมสำรองรวมถึงผู้เล่นที่หมดสัญญา โดยคนที่เข้าข่ายคืออันเดรส เปเรล่าแม้จะเพิ่งยิงประตูสุดสวยในเกมเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 2-2 แต่เขายังเป็นชื่อที่สื่อต่างๆ ยืนยันว่ามีโอกาสได้ออกจากทีม TNT Sport ระบุว่าเฟเนบาเช่เตรียมจะยื่นข้อเสนอดึงตัวอันเดรสไปร่วมทีม ซึ่งยูไนเต็ดต้องการค่าตัวประมาณ 25 ล้านยูโร แต่ทีมดังจากตุรกีจะพยายามต่อรองลงมาครับ โดยมีรายงานจากอีกสื่อหนึ่งระบุว่าอาจจะเป็นข้อเสนอแบบยืมตัวมากกว่า เพราะภาพรวมทางการเงินของทีมไม่ค่อยดีนัก ส่วนหนึ่งที่โอเลกุน่าโซชาพยายามจะให้อันเดรส เปเรล่าได้ออกสตาร์ทลงสนามบ่อยๆ เพื่อให้นักเตะได้โชว์ฟอร์ม เพราะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ กำหนดการป็อกบากลับสู่สโมสร รายงานจากซามูเอล ลักเฮิร์สสายข่าวสโมสรจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว เผยกำหนดการเดินทางกลับสู่สโมสรของปอล ป็อกบา มิดฟิลด์ที่อนาคตยังไม่ชัดเจน ว่าตัวนักเตะจะเดินทางถึงวันพฤหัสบดีนี้ หลายๆฝ่ายเชื่อว่าจะมีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวระหว่างนักเตะกับโอเลกุน่าโซชา เกี่ยวกับอนาคตของเขา หลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่ายูไนเต็ดต้องการเก็บเขาไว้กับทีมต่อไป และยินดีที่จะเสี่ยงไม่ขายป็อกบา เพื่อพูดคุยสัญญาใหม่กับเอเย่นของนักเตะอย่างมิโนไลโอล่าซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนกันยายนหรือตุลาคม ผีดึงแมวมองสุดเทพผนึกกำลังสร้างทีมให้แข็งแกร่ง สายข่าวทีมเยาวชนของสโมสรเปิดเผยว่ายูไนเต็ดดึงตัวสตีเฟน อาเจโว ซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นอดีตแมวมองของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาทำงานในสโมสรเรียบร้อย อาเจโวเป็นแมวมองระดับท็อปในวงการครับ เขาสามารถมองหานักเตะเยาวชนพรสวรรค์สูงมาสู่ทีม เขาจะทำหน้าที่หานักเตะฝีเท้าดีเพื่อป้อนเข้าสู่ทีมชุด U15 ถึง U18 ถือเป็นการดึงทีมงานเข้ามาเสริมแกร่งต่อจากจัสตินคอเคลนเมื่อปลายซีซั่นก่อนต่อด้วยเอริกแรมซี่ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องลูกตั้งเตะและการเซตเกมจากแนวหลังโอเลกุนาโซชาพยายามแก้ไขจุดเล็กจุดน้อยเติมแต่งและพัฒนาทีมตามขั้นตอนเพื่อความสำเร็จของสโมสรแบบยั่งยืนอนาคตกรีนวูดหลังซานโชมา หลายๆฝ่ายต่างเป็นห่วงการมาของจาดอนซานโชจะทำให้เมสันกรีนวูดมีบทบาทน้อยลงไปหรือไม่ภายในทีมซึ่งเรื่องนี้โอเลกุน่าโซชาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรได้อย่างน่าสนใจ โอเล่เผยว่าผมไม่สนใจในสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำเหมือนตอนที่ทีมจะซื้ออลันเชียเลอร์มาร่วมทีมเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดแต่ผมก็ต้องต่อสู้เหมือนกันถ้าเขาย้ายมาเขาก็ย้ายมาอยู่แต่เหมือนกับผม อธิบายเพิ่มเติมครับในอดีตนั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยอยากได้อลันเชียเลอร์มาร่วมทีมแต่นักเตะเลือกไปนิวคาสเซิลแทน ทำให้เซอร์อเล็กต้องหากองหน้าคนใหม่ก่อนไปลงเอยที่โซชาโอเล่กล่าวต่อไปว่าผมเชื่อมั่นว่าตัวเองจะช่วยทีมได้และผมก็มั่นใจความคมในการจบสกอร์ซึ่งเมสันก็คล้ายๆกัน สโมสรยืนยันนักเตะไม่มีใครติดเชื้อโควิดแล้วแมนยูเต็ดออกแถลงการยืนยันล่าสุดนักเตะชุดใหญ่ทั้งหมดไม่มีใครติดเชื้อโควิดแล้วหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีเรื่องให้แฟนๆต้องตกใจ นักเตะจะกลับมาซ้อมร่วมกันทันที กรีลิชทำบางอย่างกับผีหลังซิตี้ทุ่มหนัก100 ล้านรายงานจากจอห์นเพอร์ซี่รวมถึงสายข่าวเชียร์หนึ่งอีกหลายๆคนยืนยันว่าแมนซิตี้ยื่นข้อเสนอ100 ล้านปอนด์ให้กับแอสตันวิลล่าพิจารณาแล้วซึ่งเป็นข้อเสนอที่ทีมสิงห์พยองต้องการ การเจรจาหลายวันที่ผ่านมาเป็นไปในทิศทางบวกตัวนักเตะยังคงอยู่ในช่วงพักร้อนหลังรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร หลังจากการยื่นข้อเสนอระดับบิ๊กโปรเจกต์แฟนบอลเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวในโพสต์ทวิตเตอร์ของแจ็ค กรีลิชโดยมีการลบทวิตเก่าๆออกไปมากมายทั้งของยูไนเต็ดและซิตี้โดยโพสต์ที่แฟนบอลแคปไว้ได้ก่อนที่จะลบทิ้งไปนั้นมีทั้งโพสต์ให้กำลังใจยูไนเต็ดในการเจอกับซิตี้ปี 2012 และโพสต์ที่กำลังฟังเพลงก่อนเจอกับปีศาจแดง มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากแจ็ค กรีลิชย้ายไปแมนซิตี้ก็อาจจะกลัวว่าการอัปเดต status ของเขาเหล่านั้นไปกระทบต่อจิตใจแฟนๆเรือใบสีฟ้า ฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุว่าการเจรจายังคงมีอย่างต่อเนื่องและน่าจะมีการตัดสินใจเร็วๆนี้ทุกท่านสามารถพูดคุยกับผมส่วนตัวและเพื่อนๆแฟนผีแดงได้ที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างครับและสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย